สวัสดีครับผมเด็กนายสุทวีม สี่ทับเจ็ดครับ สวัสดีครับผมนายภูมิพัฒน์พงศาสัตว์ม สี่ทับเจ็ดเลขที่เก้าครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวพรภา กาลเพชรเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุปรียา ชูตินันทน์ เลขที่ ยี่สิบหก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนะธานีเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสราทองเฉลิมเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญชิตาทองศรีดาเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชชานันทธรรมจารย์เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภาพร ดีสมบูรณ์เลขที่ สามสิบเก้า
นี้พวกเราจะมานำเสนอเพลง Jingle Bell เวอร์ชันตรรกศาสตร์ค่ะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะ รหัสวิชาคสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนราชวินิตมัธยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง คุณครูผู้สอน นายทรงเกียรติมณีโชติชุติมา ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ตรรกศาสตร์ตรรกศาสตร์วันนี้เราจะมา เราจะมา เราจะมา เราจะมาท่องตรรกศาสตร์ P เป็นจริง Q เป็นจริง P และ Q เป็นจริง และที่เหลือ และที่เหลือ และที่เหลือเป็นเท็จ เฮ้ P ไม่จริง Q ไม่จริง P หรือ Q ไม่จริง P เป็นจริง Q ไม่จริง ถ้า P และ Q ไม่จริง ก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงเมื่อค่าเหมือนกัน
Q เหมือนกัน จะเป็นจริง จะเป็นจริง จะเป็นจริงเสมอ เฮ้
มีเศษคือ มีเศษคือค่าต้องข้ามไง ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย ขอแค่เรานั้นจำเอาไว้
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามิวสิคเพลง Jingle Bell เวอร์ชันตรรกศาสตร์ คงจะเพิ่มในการจำและเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจในการนำไปใช้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ พวกเราขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ